เอาละครับช่วงนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่านี่เรื่องอะไรเอ่ย
ครับ นวดครับผม
นวดนะฮะปกติไปนวดบ่อยไหม
โอ้บ่อยมากครับผมผมนี่เป็นคนบอกว่าดูแลสุขภาพมากครับเพราะหุ่นเราอย่างนี้ไขข้อมันอึดอัดครับผม
นะครับหลายๆคนจะนิยมนวดกันมากนะครับต้องคุณผู้ชมว่าฮิตกันเหลือเกินโดยเฉพาะคนไทยนะครับอ่ะต้องขอบอกว่านวดแผนไทยโดยเฉพาะใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีหลายสูตรด้วยกันหลายแผนล่าสุดประเทศไทยถ้าคุณติดตามข่าวเนี่ยเพิ่งจะทำลายสถิติโลกไปนะครับด้วยการจัดนวดแผนไทยหมู่นี่เลย
ครับ ใช่ครับ ครับ เฮ้ย โอ้โห
เห็นไหม อยากจะไปนวดกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับ
ฮะ
นวดหมู่พร้อมกันมากที่สุดในโลกคือ641คู่ในเวลา12นาทีและถูกบันทึกลงใน Guinness Book เรียบร้อยแล้วนะครับแต่หลายคนนะฮะก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนวดแผนไทยเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนั่นเองนะครับปัจจุบันนะฮะต้องขอบอกว่าสารสกัดที่ใช้นวดแผนไทยอย่างอะไรรู้ไหมฮะเมล็ดลำไยคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
สามารถนำมาใช้กับโรคนะฮะไขข้ออักเสบกล้ามเนื้ออักเสบได้แล้วจริงๆนะฮะสองท่านที่ทำเรื่องนี้เป็นจริงได้นะผมตื่นเต้นมากนะครับขอต้อนรับอาจารย์ชัยรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนวดแผนไทยนะครับและศาสตราจารย์ดร.อุศนีเขตคำนวณนะครับอาจารย์คณะแพทยศาสตร์นั่นเองนะครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
คณะแพทยศาสตร์จาก
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มช.
อ๋อมชครับผม
นะครับเอาละฮะต้องขอบอกว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับว่า เอาเรื่องนวดก่อนดีกว่า
ได้ครับ
นวดแผนไทยมันมีประโยชน์ยังไง
นวดไทยมันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่สามารถช่วยในการรักษาได้
ครับ
มันทั้งป้องกัน
ครับ
ผ่อนคลายและรักษาได้ค่ะ
ครับ
ช่วยระบบต่างๆของร่างกายเช่น
ครับ ครับ
ระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหาร
ครับ
ระบบ ในระบบหายใจ
ครับ
และกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ แล้วก็ในการเส้นเอ็นพังผืดแล้วก็กล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆค่ะ
อาจารย์อุศนีครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคน จะชอบมากคือเอาน้ำมันมาลง
ครับ ใช่ครับ
น้ำมันหลายรูปแบบด้วยกัน
ครับ
แต่คราวนี้สกัดจากลำไยอันนี้วูดดี้เพิ่งเคยได้ยิน
อ่าผมก็เพิ่งเคยได้ยินครับ
มันมีปัญหาหรือยังปกติกินลำไยอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็บ้วนเม็ดทิ้งแต่นี่สกัดยังไงครับ
ครับ
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องสารสกัดเมล็ดลำไยเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อหรือไขข้อเนี่ยเพิ่งทำวิจัยได้2
ครับ
ปี
ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดลำไยมานานแล้วเนี่ยอาจารย์เริ่มมาเกือบ10
ครับ
ปีละ
10 ปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องประโยชน์ต่อร่างกายนะกับการใช้เป็นน้ำมันเนี่ยมันยังไงฮะมันช่วยยังไงบ้าง
คือเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์ต้องการเหมือนลำไยมันราคาตกใช่ปะ
ครับ
เราก็อยากเพิ่มคุณค่า ให้มันไง
อืม
แล้วก็เลยได้รับทุนนะคะทุนสนับสนุนจากสำนักงานวิจัยการเกษตรสวก.แล้วก็อาจารย์อยู่คณะแพทย์
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างจากพืชไทย
ครับ
ก็น่าจะเอาคุณค่าทางการแพทย์คือนอกจากจะเพิ่มมูลค่าให้ผลไม้ไทยแล้วก็ยังเอาไปใช้กับ คนไทยหรือคนทั่วโลกที่มีปัญหา
ครับ
งานวิจัยอันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือสกัดนี่ออกมาแล้ววิจัยจนพบว่ามันยับยั้งการสลายกระดูกอ่อน และกระดูกอ่อนเราเนี่ยจะอยู่ที่กระดูกแต่ละข้อไง
ตรงเข่าบ้างตรง
ค่ะใช่ค่ะใช่ตรงข้อต่อทุกข้อเลยแล้วคนเราเนี่ยมีกระดูก
ครับ
อายุมากขึ้นกระดูกจะเสื่อมจริง
ครับ
ใช่ครับ
ไหมค่ะเพราะนั้นถ้าเราวิจัยตรงนี้อาจารย์วิจัยมาจนพบว่ามันยับยั้งเพราะนั้นอายุของกระดูกอ่อนเราจะยืดไปคนที่จะมีปัญหาข้อเสื่อมก็จะดีขึ้น
อันนี้มันเหมาะกับ เด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ
ทุกวัยแต่ว่าสูงอายุนี้เขาจะเสื่อมเพราะกระดูกตามวัยจะมีมากแต่ว่าอย่างนักกีฬาอย่างคุณวูดดี้ถ้าเล่นกีฬาไม่ระวังนะคะน้ำหนักเยอะ
ครับ ครับ คุณแจ็คอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอวบมากเลยเหรอครับ
ครับ ไม่เกินครับอนาคตนี่ผมมีสองอย่างครับพี่วูดดี้ไม่เบาหวานและความดันแหละครับ
คือ
<laughs> ถ้าหุ่นอย่างนี้เนี่ยคือแบบ
ก็สามารถใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ
นั่นคือมันทาลงไปหรือว่ายังไงฮะ
ตอนนี้เราทำออกมาเป็นครีมนวด
อ๋อนะฮะพอนำมาใช้แล้วเนี่ยต้องขอบอกผลตอบรับดีไหมครับ
อ๋อ
ใช้ได้ค่ะหลายคนชอบค่ะ
ครับ คนพูดกันถึงเยอะมากช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาพอเราฟังอะ
ครับ
ถ้าปกติแล้วลำไยเนี่ยนะคุณผู้ชม คนเราคุ้นเคยกับการทำอะไรกับลำไยครับ
อ่ากินครับผม
อะไรฮะกินอย่างเดียวรสชาติเป็นไงบ้างคุณแจ๊ค
อืม
มันอร่อยกว่าอ้อยหรืออร่อยกว่ากล้วยไหมครับ
อร่อยกว่าครับผมหวานครับอ่า
เนี่ยแต่ใครจะไปคิดว่าผลไม้ที่เราทานทุกวันเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้นะครับช่วยได้โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาข้อต่างๆนะ
ครับ
อาจารย์ยังได้รับรางวัลนะการันตีมามากมายด้วยใช่ไหมกับรางวัลอะไรบ้างนะครับ
คือเนื่องจากว่ามันเป็นการคิดที่มาจากเมล็ดลำไยเนาะ
ครับ
ครับ
มันเป็นนวัตกรรม เพราะนั้นกรรมวิธีการสกัดที่ได้สารสกัดเอามาช่วยกระดูก
ครับ ครับ
ไขข้ออักเสบเนี่ยก็เลยเป็นได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่น
ครับ
นะคะจากคณะแพทยศาสตร์ที่อาจารย์สอนหนังสืออยู่ที่ตรงนั้นด้วยแล้วจากจุฬาลงกรณ์ก็ให้เหมือนกับว่านวัตกรยอดเยี่ยมเพราะว่าเราคิด
ครับ โอ้
สิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็อยากให้เป็นตัวอย่าง
ครับ
กับนักวิจัยหรือนักศึกษาว่าหัดคิดนอกกรอบที่เป็นประโยชน์
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ
รู้สึกไงบ้างที่มีการ มา featuring กันที่เขา featuring กันนะ
ครับผม
อาจารย์อุษณีกับอาจารย์ดวงสมรนี่มา featuring กัน รู้สึกไงบ้างซึ่งสารสกัดที่ว่าสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการนวดไทยครับอาจารย์
ก็ สิ่งแรกก็คือแปลกนะคะและเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งอาจารย์อุศนีก็ค้นมาได้
ครับ ครับ
และในลักษณะที่เป็นงานวิจัยดีเด่นแล้วก็น่าจะลองในการทดลองการนวดได้นะคะก็ลองทดลองการนวดที่โรงเรียนแล้วก็กับกลุ่มลูกศิษย์ทั้งในและต่างประเทศปรากฏว่าผลตอบรับก็โอเค
ครับ ครับ พูดถึงการนวดแล้วอยากนวดไหมครับเช้านี้เดี๋ยวต้องกราบนะขออนุญาตให้อาจารย์ดวงสมรลอง
อยากครับผม ขออนุญาตอาจารย์นะครับ
สลับที่กันหน่อยได้ไหมครับ
สลับค่ะ
ลองนวดนะฮะลองนวดคุณแจ็คลองโดยเฉพาะตรงมือใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้ครับเน้นมือก็ได้ครับผม
มีหมอนไหมคะขอยืมหมอนหน่อยค่ะ
มีหมอนไหมฮะมีหมอนมันมีเทคนิคพิเศษหรือเปล่าครับ
มาเก็บเลย
ครับอาจารย์
สมมุติว่าเราปวดมือ มันจะมีเทคนิคคือจะสอนเทคนิคในการนวดตรงช่วงไหนครับอาจารย์นะ
ค่ะ เพราะว่าเรานั่งเราก็ใช้มือดีกว่านะคะ
ครับ
ครับ
เพราะว่า มือเนี่ยถ้าเราคนชอบช้อปปิ้งกันเยอะเดี๋ยวนี้นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยระวังนิ้วเพราะเป็นนิ้วล็อกกันเยอะนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเรา
อ๋อ
จะป้องกันไม่ใช่รักษาถ้ารักษาก็ไปหาหมอเลยกันถ้าเป็นมากนะคะ
ครับ ครับ
ครับผม
แต่เราป้องกันได้แล้วเราก็ถ้าเป็นเริ่มต้นเนี่ยเราก็สามารถช่วยตัวเองได้เลยไม่ต้องไปหาหมอ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ทดสอบมาเยอะแล้วค่ะ
ครับ
ก็ใช้ครีมอะไรก็ใส่เข้าไปให้มัน ลื่นในการที่จะนวดนะคะ
ครับ
ครับ
ครีมอะไรก็ได้นี่ไม่มียี่ห้อนะ
อ่า
<laughs> ค่ะแล้วก็ใช้การนว
อ่า
ดที่นิ้วมือ หรือนิ้วมือนี่นิ้วล็อกแต่ว่าก่อนที่จะนวดนิ้วมือก็ต้องใส่ทั้งมือด้วยนะคะ
ครับ
ทามือก่อนเพราะว่ามันจะต้องคุม
ฝ่ามือและหลังมือเหรอครับ
ทั้งฝ่ามือหลังมือทาไปก่อนนะคะ
โอ้โห
ครับ
นี่เริ่มรู้สึกแล้วนะฮะ
สบายไหมแจ็ค
สบายครับพี่
ครีมอะไรก็ได้ให้มันลื่นก่อน
แต่ <laughs> มือผมทุเรศยังไงไม่รู้
ค่ะ
มันใหญ่ไงคุณมันใหญ่
เอามือผม
นะคะ
ครับผม
แล้วก็เวลานวดเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ใช่นิ้วล็อกก็เป็นทำแต่ที่นิ้วแล้วก็ใช้ไปนะคะแต่ก็ระมัดระวังเวลาซื้อของก็อย่าหิ้วเอานิ้วหิ้วไปนะคะให้ใส่ถุงใหญ่ๆอะไรมีล้อลาก
อ่า
โอ้โห
นะคะ
เทคนิคคือการไล่ไปตรงกลางเหรอครับหรือยังไงฮะอาจารย์
ค่ะ ไล่ให้เลือดมันเดินกันนิดหน่อยไปกระตุ้น
อ่า
อ่า
การไหลเวียนของเลือดก่อนนะคะ
ครับ
แล้วเราถึงจะกดจุดนิดนึงนะคะ
อ่า
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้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 
เป็นยังไง
โอ้ยจาน โอ้
เป็นอะไรครับ
คือ มือและหน้าและหู
โดนเส้น
โอ้
แล้วก็ลิ้นแล้วก็ฝ่าเท้ามันจะมีจุดสะท้อนกลับของอวัยวะภายในนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เสียงนี้เป็นปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีลำไส้กระเพาะนะคะ
อย่างนี้ปีนี้อาจารย์ดูหน่อยว่าผมจะมีเมียป่ะครับ
อันนี้ไม่ใช่หมอดูค่ะ
อ๋อคนละอ๋อคนละ
แล้วก็จะไล่ไปนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปที่นิ้วของเราแต่ละอันก่อนค่ะ
อ๋อไล่ไปทางด้านข้าง
ค่ะค่ะ
ฮะ
นิ้วสองฝั่งนะครับ
ก็คลึงทั้งด้านข้างของนิ้วด้วยนะคะ
ครับ
ครับผม
เออสบายไหมคุณ
นะคะ
โอ้โล่งครับพี่
เออ
หลังมือก็คลึงไปอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ทุกคนก็จะช่วยกันทำได้คนในครอบครัวก็ช่วยกันได้นะคะ
อ่า
ฮะ
ใช้ไปนะคะ
สามีช่วยภรรยาภรรยาช่วยสามี
แล้วเราก็
ใช่ครับพี่
ดึงนิ้วเนี่ยข้อแต่ละข้อเนี่ยก็ดึงนะคะไปนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นยังไงล่ะ เจอมือวางอันดับหนึ่งของประเทศ
อันนี้
ใช่
<laughs> ไม่ค่ะมันก็มีคนเก่งเยอะแยะค่ะ
อ่ะ <laughs>
นะคะ
เออ
โอ้
ดูหน้า
ดึงไป
โอ้โล่ง
คุณนี่เคลิ้ม
แล้วก็
เลยครับ
เชียว
ไล่ไปอีกหน่อยนะคะดัดนิ้วไป
ฮะ
นะ
นะคะ ค่ะ
นี่
ทุบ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 
เทคนิค
ก็โอเคค่ะ
ง่ายๆนะครับ
ขอบคุณ
ง่ายๆค่ะ
ใครดูในเช้านี้จะจำได้แน่นอนนะฮะถ้าสนใจอยากจะรู้จักอันนี้ขอย้ำอีกครั้ง
ครับอาจารย์ครับ ครับ
การนำสารสกัดและเมล็ดลำไยนะไปใช้นวดบ้างนะครับต้องทำยังไงครับอาจารย์ฮะถ้าใครสนใจต้องทำไงบ้างครับ
ก็ติดต่อถ้าเกี่ยวกับนวดก็ติดต่อที่โรงเรียนของ
ครับ เดี๋ยวเรามีข้อความขึ้นใต้จอให้นะครับ
ก็สอนได้ ค่ะ
ครับผม
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่นะฮะนี่เลยนะฮะ
โรงเรียนนวดเพื่อสุขภาพ
โรงเรียนนวดเพื่อสุขภาพจังหวัดเชียงใหม่นะฮะหมายเลขที่ขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สวกใช่ไหมครับ
ครับ
นะหมายเลขโทรศัพท์นะฮะแล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นแล้วใต้จอในขณะนี้จดให้ทันจดให้ทันทุกท่านครับ 8 โมงเช้า 20 นาทีแล้วนะครับขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะที่แวะมาร่วมรายการกับเรานะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์อุศนีอาจารย์ดวงสมรนะครับพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าป๋าต้าปีใหม่นานาอยู่กับเราด้วยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ครับผม ดูวู้ดดี้